กับสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมมี skill เด็ดมาใหม่นะครับ ก็คือเดี๋ยววันนี้สิมาเล่นให้เบิงนะครับอ่ะตัวแรกเลยก็ที่ทุกคนรู้จักเลย อ่ะ โมโค ตัวนี้ตัวตึงเลยแบบ combo ดีอ่ะตัวที่ 2 ตัวใบนะครับหรือ A124 นะครับอ่ะตัวนี้ตัวเด็ดตัวดีตัวดังเลยนะครับฟอร์ดคือกำลังฮิตกำลังมาเลยนะครับช่วงนี้อ่ะ ตัวต่อไป เป็นไนลินะครับ ก็วาง ice wall ได้เลือดทุกคนรู้อยู่แล้วอ่ะคือดีอ่ะเซตนี้ผมจัดมาผมคิดมาดีแล้ว แล้วก็ล็อกคูณนะครับ ก็เอาไว้รี cooldown ตัวใบ แล้วก็กองไฟครับอันสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวไปเบิงกันว่ามันจะเป็นยังไงมันจะตึงหรือเปล่า ไปดูในคลิปเลย
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมแนะนำที่นี่เลยครับ Cookie Land Shop เติมถูกเติมไวและปลอดภัย 100% บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือแอดไลน์ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับ
ใครที่กำลังมองหา ID Free Fire ต้องเพจนัทซีช็อปเท่านั้นนะครับ ผมแนะนำเลยตัวจริงผู้ติดตาม 200,000 ขึ้นไปนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป นึกถึง ID Free Fire ต้องนัทซีช็อปเท่านั้นนะครับ มาผมก็นี่เลย Central นะครับ ไปครับ 500 เมตร let's go let's go เว้ย พวก เฮ้ย ลืมเลยแดงเลยว่ะ มาว่ะ เฮ้ย อะไรหนุ่มเอ้ย มาดิ ชิวๆอ่ะ คือแบบเมื่อกี้คือแค่ลากขึ้นนิดเดียวอ่ะ ตั้งค่าดีมากนะครับผมตั้งค่านี้ดีมากนะครับ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยนัวว่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแดงแดงฟึบล่วง เอ้ย ซ้ำก่อนเว้ย เอา ฟึบ หมด มาดิ แค่นั้นแหละ เฮ้ยหมดแล้วเฮ้ยเอ็มา90ไว้พวกเอ้ยดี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  mark ไว้ mark ไว้มาพี่ขอเองน้องเดี๋ยวพี่จับเองปืนโหดปืนดีปืนเด่น เฮ้ยไหนวะนี่ไง ของแท้ของแท้ เก็บไว้เลยมาเดี๋ยวต่อเลยดีกว่ามีกระสุนปะเนี่ยแถวนี้ เดี๋ยวโชว์เลยปืนเนี่ย ขอแลกช้อปปิ้งก่อนแลกของแลกชิป แล้วก็ แลกไว้เยอะๆเลยอันนี้ ไม่ได้ใช้หรอกเหรียญเพื่อนเรามันตึงอยู่แล้วมันไม่ตายหรอกเนาะ เพื่อนเราอ่ะหมดสลิงต่อเลยเว้ย เก็บคิวกัน เฮ้ยอะไรอ่ะ มันไฟกันเสร็จแล้วเรามาช้าว่ะพวก อะไรวะเนี่ย มีตัวอีกเปล่าพวกเอ้ย คิว3เองไม่พอนะเนี่ย มีตัวเก็บไปดอกพวกไปเว้ย จะปล่อยให้มันเก็บอย่างนี้ได้ไงเว้ยมันหยามเกียรติเราเนี่ยไอ้ดอกมันเป็นของเรา ห้ามให้คนอื่นเก็บเว้ยพวก มาตามมา เฮ้ย เต็มเลยว่ะเต็มโดนเลยเว้ย ปึ๊บ ล่วง อาบังอาบังล่วงแล้วอาบังล่วงแล้ว ตามหน่อยเพื่อน เอาเฮ้ย ปึ๊บ ดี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 ยิงปืนไปยิงทูไป โหแม่งมองไม่เห็นเลยว่ะ ใบไม้บังเฮ้ยไอ้นั่นมันไปไหนอ่ะ โอ้ใบไม้บังเว้ยพวก หืม เอา หายหมดแล้วไปเบิร์ดแล้วยังไม่ได้สักคิวเลยเว้ย หายว่ะเพื่อนเอ้ยเบอร์4ดูดิเฮ้ย เอาเฮ้ยออกมาโล่งๆงี้ นิดเดียว สวยเพื่อนเอา มาดิน้องเอ้ยออกมาโล่งๆงี้ก็หวานเจี๊ยบพี่ดิน้อง เจอไหมเบอร์2หมดยังเนี่ยน่าจะหมดแล้วเปล่า เฮ้ยยังไม่หมดว่ะ ปึ๊บ โอ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้ว ได้มาตัวเดียวเองว่ะ4คิว ไปไปไปต่อเลยต่อเลย อุ้ย อุ้ย เปิดแล้วเปิดแล้วอ้าว เว้ยเปิดมันจนล่วงเองเว้ยเพื่อนเรา ชุบก่อน มาเลยดีกว่าเก็บคิวเลยมาตัวนี้ ตามเลย ปึ๊บ โอ้ย มีกระสุนดีดไปโดนหัวนะเมื่อกี้ เฮ้ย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 เอากดออก scope ไม่ได้เว้ย โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยดาวแล้วหนึ่ง ตายแล้วด้วยเพื่อนเรามันตายตรงไหนวะ ซ้ำไม่ได้ด้วยดิ จบจัดเลยตัวนี้เฮ้ยมันมาว่ะมันจะชุบเพื่อนอย่าปล่อยให้มันชุบเพื่อน ล่วง กว่าจะช่วยยิงนะเพื่อนเอ้ย เก่งมากเก่งมาก เยี่ยมเยี่ยมเลย จอดเลยจอดเลย มันรอดแล้วมันเก็บ airdrop แล้วเอ้ย มาตัวนึง อีกตัวนึงอ่ะเราได้มา kill เดียวเองเนี่ย มาดิน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหแม่งเอ้ยมัน bug ต้นมะพร้าวเว้ยเรามองเห็นต้นมะพร้าวไงแต่มันยิงเราได้ไงเฮ้ย เข้าวงดีกว่าเว้ย ไปแล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่ ไหนอะหายเลยเอ้ยเอ้ย แดง โอ้ตายแล้ว โอ้ย โอ้ยเกิดแต่กับเราเลยเนาะเรื่องแบบนี้ วิ่งก่อนแล้วกันวะ ไปไว้พวก ให้เบอร์4ยิงคุ้มกันให้เว้ย เฮ้ยมาดิ พอแล้วเนี่ย ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลย เข้าแต่หนัง ไปเว้ยใครจะอยู่ก็อยู่เว้ยเข้าวงก่อนเว้ย มามามา มามาน้องบ้าวมามาน้องบ้าว น้องบ้าวเว้ย airdrop ของพี่ไปน้อง ปึ๊บโอ้ยเกาะสี่ เกาะสี่ไม่เข้าตัวเราเลยผมเล่นมา Free Fire ไม่เคยเข้าแบบเกาะสี่ไม่เคยเข้าตัวผมอะไปเว้ย มาไว้น้อง จะพาลุยเอง ของแบบนี้มันต้องเจอเว้ย โอ้โหซ้ายขวาหน้าหลังเลย เอาเอ้ยรีบลงอ่ะน้องเอ้ยยังไม่ถึงเป้าหมายเลย เนี่ยมันสู้เราไม่ไหวหรอกยังเชื่อพี่ มา ปึ๊บโดนเปิดจุดเห็นไหมโมโคเราที่เราเอามาคือเปิดจุดนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวเรารอก่อนปึ๊บล็อก เห็นไหมพอเห็นปึ๊บมันโดนล็อกแล้วเจาะขึ้นเลย นี่สาธิตมาดิ มาดิน้องมาดิเห็นไหม คือมันไม่มีแบบพวกตัวโล่ไงมันก็เลยโดนเรายิง2นัดตายเลยเห็นไหม คือมันใบพวกโล่พวกอะไรคือมันใช้ไม่ได้ไงนี่ไงมาดิ ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยของลืมเลยวะมาเดี๋ยวช่วยเพื่อนโคบนะครับก็คือโมโคได้ใช้บ่อยนะครับคือเวลาเรายิงปุ๊บเพื่อนจะได้รู้ด้วยไงอันนี้คือตัวละครที่ได้ใช้บ่อยนะ ไหนวะออกมาแน่ ออกมาแน่ออกมาแน่ ออกมาแน่แหม อุ้ย อุ้ย ออกมางี้นี่ไงออกมางี้ซ้ำก่อนเลยเดี๋ยวมันโดนรัด มาดิจะวัดเหรอ วัดดวง วัดดวงเหรอรู้จักเป้าแปมวัดดวงอ่ะ มาดิ มาดิรู้จักเป้าเนมวัดดวงอ่ะ เฮ้ย อุ้ยลืมเลยปืนอะไรวะทำไมมันยิงขนาดนั้นวะ ปืนอะไรอ่ะทำไมมันยิงเสียงเป็นงั้นอ่ะปืนมันรัวเกิน เฮ้ย ปืนอะไรอ่ะมันปรึ๊ดเลยอ่ะ ไง ยังไง ยังไง เอ้ยปืนอะไรอ่ะทำไมมันยิงปรึ๊ดปึ๊ด เฮ้ย ตายยัง เฮ้ยซ้ายเพื่อนหรือเปล่าวะ ขวาเฮ้ยซ้ายอ้าวลวงผันเจี๊ยบตัวเดียว ตัวสุดท้ายมันอยู่ซ้ายอ้าวเบิร์ดแล้วมาดิ ที่หนึ่งเกมนี้คือตัวใบไม่ค่อยได้ใช้เลยว่ะแต่ก็ได้ใช้อยู่นะขึ้นชาร์จบ้านเมื่อกี้ ได้ใช้อยู่ได้ใช้อยู่เดี๋ยวเป็นเกม2ดีกว่าเว้ย โอ้ตายแล้วไม่มีตัวให้เราเล่นเลยว่ะต้นเกมอ่ะ ตายแล้ว ผู้ลงมาไม่เคยได้แบบว่า F590 เลยเว้ยอยากดวงดีบ้างจังเลย มา โอ้โว้ โว้ไปเจอคนเลยโว้ไป เพื่อนมาข้างหน้าเราต้องมีตัวให้เราอ่ะ เฮ้ยตรงนี้แหละมา ต้องมีอ่ะไม่มีมันผิดแผกแปลกไปนะ Free Fire กระเป๋า3วะเฮ้ย เฮ้ยมีตัวในบ้านเว้ย มีตัวในบ้านมีตัวในบ้านเห็นฟึบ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 เมื่อกี้นิดนึงนิดนึงอ่ะ นี่ไง มันเห็นเราว่ะเฮ้ย มันเห็นได้ไงวะ เฮ้ยมันเป็นว่ะตัวนี้เว้ยมันเป็นเว้ยมาดิ มาดิมาดิน้องเอ้ยเอ็งกล้ามาถึงพี่หรือเปล่าล่ะน้องโดน อ้าวตัวนี้ยังไม่ไปหรอ เอาล่วงแล้ววาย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 เฮ้ย โอ้ยโอ้ยมันสวนเอาเพื่อนดาว สวนเนาะ สวนโอ้ยไม่แดงเลยว่ะ ไปชุบก่อนชุบก่อน เอาเพื่อนก่อนเว้ยเอาเพื่อนก่อนเว้ยเอารถดีกว่าขับรถเว้ยเราต้องเอ้ย มันต้องใช้สูตรดู ปึ๊บ นี่มันจะมีสูตรมันจะเป็นสูตร เฮ้ย ขึ้นมาพวก ขึ้นมาเฮ้ยมีตัว เฮ้ยล็อก นี่ไง เฮ้ยหลังก็ยิงจังเลยเว้ย เฮ้ย นี่ไงไม่มี skill ตัวละครเองก็ทำอะไรไม่ได้อะน้องเอ้ยมาเพื่อนขึ้นมา เอาฟาร์มก่อนก็ได้ปะมาดิ มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เห็นไหมไอตัวเมื่อกี้มันโดนเราใบไว้แล้วมันไม่มี skill ตัวละครไงแค่4 นัดมันก็ร่วงแล้วเห็นไหม เกม Free Fire มันวัดกันที่ skill ตัวละครนะครับผมมา ดิ ครับ ไหนอะ โอ้ย โอ้ยนัวแล้วนัวแล้วอ้าวเว้ยร่วงเฉย ร่วง เอา มาดิ เอาเพื่อนเกิดได้ไงอ่ะ มันชุบตัวเองไว้ดีป่ะ นี่ไงห้าวเหรอ เอา เอาเฮ้ยโอ้บนยิง หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ ข้างบนยิงมาด้วยดิโอ้โหแล้วดูเพื่อนเราชุบเพื่อนหาวงเลย หวานเจี๊ยบใครลงที่เดิมก็ลงอ่ะวันนี้พี่ขอเปลี่ยนที่ก่อนวันน้องเอ้ย มันเยอะเกินอ่ะ ขอเล่นตรงนี้ละกันว่ะน่าจะมีของเยอะ เปิดแล้วเว้ยเอ้า โดนสวนนัดเดียวเลยว่ะเฮ้ยเพื่อนเรามันก็ยิงคมเหมือนกันนี่ว่ะ อุ้ยแล้วมันแปะเดียวเลยไงร่วงเลยได้ฟาร์มของอุ้ยโถก่อนว่ะ ขออนุญาตเก็บเอากระสุนไม่มีเว้ย ขออนุญาตรัดของ เฮ้ย เฮ้ย โอ้สองตัวด้วย เอาไปหนึ่งนัด ออกมา เฮ้ยเสียงมาเสียงมาเสียงมา เสียงมาเสียงมาเว้ยมาแล้ว ปึ๊บ อ้าวโยนไม่เข้าเว้ยโยนไม่เข้าเว้ย อุดก่อนอุดก่อนเดี๋ยวแม่งเข้าหลังชิบหายวายวอด ยิงเลยพวกเปิดจุดไปยิงไปยิงไป มา ตัวนี้เดี๋ยวฟึบ โอ้ นึกว่ามีพื้น ชิบหายแล้ว เฮ้ยขวามา มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่มันมาเร็วล็อก ร่วง เห็นไหมไม่มีตัวโล่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เอา มาดิไม่มีตัวโล่ก็แป๊บเดียวก็ร่วงอะครับเนี่ยต้องเล่นใบนะครับถ้าเราจะยิงคนไม่ให้ตายไวนะ เฮ้ยมันลงใหม่วะ ว่าฟาร์มของอย่างนี้ เฮ้ยเอาตรงเพื่อนมี ล่วงไปสวยดีมากเพื่อนตึงมาก เอาล้มไว้เบอร์ 4เรา มาว่ะเกมนี้แม่งมาว่ะเฮ้ยสนามมวยเย้ยนักมวยยิงเว้ย นักมวยยิงมาจากสนามมวยเว้ยพวกดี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  ไปแล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่จ้ะขออนุญาตไปก่อนจ้ะ18 องค์สุดท้าย โอ้ย ชุบก่อนเลยพวก ดีดีมากทำดีมาก ชุบเอาเหรียญเอาแต้มเว้ย เฮ้ย เงียบเหงาแล้วเว้ยเมื่อกี้ยังยิงกันตุ้มตามตุ้มตามเงียบเหงาแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยหวานจี ล็อก โป้งโป้ง วิ่งวิ่งไปไหนอ่ะ เอาโอ้ย เอาโอ้โหไปแล้วกูไปแล้ว อุ้ย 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 เชี่ยเกือบตาย มาดิน้องเอ้ยเอ็งเล่นอย่างงี้ มา เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ลงก่อน ปืนยิงปืนพลูเว้ย หาเราไม่เจอหาเราไม่เจอเว้ย หาไม่เจอมาเอ้ย หาอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรยิงหัวเข่าอ่ะดิ มา โอ้ยมันนัวแล้วมันนัวแล้วมันนัวแล้ว วงไฟเริ่มกลับมาแล้วเว้ย วงไฟเริ่มกลับมาแล้ว โอ้ยิงก่อนยิงก่อนเพื่อนมาแล้วเว้ยมาช่วยแล้วมาเป็นกำลังเสริม ปุ๊บโอ้ยติดติดติด โอ้ยไม่เห็นไม่เห็นเว้ย ไม่เห็นอะไรเลยคนอยู่ไซเบิร์ด โอ้ยดาวแล้วเพื่อนเรา ชุบก่อน หลังโอ้ย พี่อันยิงซะว่า อุ้ย อุ้ยหายแล้ว โอ้ย เอาดิพวกดาวกันสองคนเลย อ๊บโอ้ย SVDY เว้ยไอ้นี่มันเล่น SVDY เว้ย มาขออนุญาตรีเกาะก่อนเอ้ย โอ้โหแม่งขึ้นมาไม่ยิงเพื่อนยิงเราเฉยเลย อะไรเนี่ย มาดิน้องเองเปิดพี่ไอ้ก่อนเองนะ เปิดพี่ก่อนเองนะเว้ย โอ้ย ไม่ได้คิวด้วยเรามันขึ้นมาเปิดเราก่อนไม่พอเราไม่ได้คิวอีกโอ้ยน้องบ้าวน้องบ้าว จอดเลยพวกตรงนั้นแหละ โอ้ยดูทรงแล้วไอ้นี่มันมีไอ้บอลเยอะว่ะ ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อนตัวเนี้ย เฮ้ย เสียงจุ๊กจิ๊กจุ๊กจุ๊กจุ๊กเออดีมาก ไปดีดีดี สามตัวท้ายเว้ยสามตัวท้ายเว้ย เฮ้ยมาแล้ว บนหัว ไป มาดิ อุ้ย โอ้หวานเจี๊ยบ หลังเข้าเล่าขัง ลุมเลย เอาดิลุมเลยพวกแค้นว่ะ แม่งหล่อยเว้ยเอาเลยลุมเลย มันหล่อยเว้ยมันไม่ได้แล้วสวยเพื่อนเข้าเลยถอดเสื้อดีมากไอเสือไอเสือดีมากสวยอุ้ยไอเสือดีมากเสือ หวานเจี๊ยบ โอ้โห2 Booyah แล้ว2 Booyah แล้วเว้ยเสือเว้ย39อุ้ยหวานเจี๊ยบ